สวัสดีครับ ผมพีนับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟ ethethereum หรือว่า ETH ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคมนะครับราคาของ ethethereum เมื่อวานก็มีแรงขายลงมาค่อนข้างแรงนะก่อนที่ เริ่มฟื้นตัวค่อนข้างแรงเหมือนกัน นะครับ ก็แผนที่เราคุยกันในรอบก่อนนี้ต้องขออภัยด้วยนะ อ่า เดี๋ยวนะ ไม่ได้แปะไว้เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยก็คือเรา มองว่ามันอาจจะย่อมาไม่หลุดตรงโซนนี้แต่มันก็ไม่ได้มีแท่งกลับตัวนะราคามันก็ ลงมาตอนแรกคิดว่ามันจะอยู่ในช่วงเดียวกันแล้วลุ้นขึ้นต่อมันก็ทิ้งพวกลงมาเลย อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้ก็คือหน้าแตกนะครับ ราคา ลงมาค่อนข้างแรง อันนี้ก็คือแผนของเราในในสัปดาห์ก่อน เดี๋ยวเรามาดูของสัปดาห์นี้กันบ้างว่า มุมมองจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้าง นะครับ แล้วก็แผนแต่ว่าแผนของ Bitcoin เมื่อวานราคาก็ ลงมาในโซนแนวรับที่ให้ไว้อยู่นั้นเนี่ยตรงโซนเนี้ยแรกบอกว่าตรงเนี้ยมีโอกาสที่อาจจะเด้งผู้ลงต่อนะครับ ก็หลุดลงมาเลย แล้วก็มาตรงเนี้ยแล้วก็ดีขึ้นมาค่อนข้างแรง ใครที่ได้ซื้อก็น่าจะได้ประมาณอย่างน้อยก็ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะช็อตเมื่อวานนี้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับใครที่สนใจคลาสเรียนนะครับคริปโตนะครับเราจะมีทั้งหมดสามคลาสนะรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูในหน้าเพจได้นะครับก็มีคลาสพื้นฐาน นะครับ แล้วก็คลาส Advanced นะครับ แล้วก็ คลาสเรียนเว็บนะครับใครที่สนใจอยากจะ ฝึกฝนเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับกราฟเทคนิคก็ ลองมาดูรายละเอียดที่หน้าเพจได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเปิดบัญชีเทรดนะครับคริปโตหรือว่าทองคำ ก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างตรงนี้นะครับกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีนะครับใครที่อยากจะลองเทรดคริปโตทองคำหุ้นอเมริกา นะครับน้ำมันต่างๆก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแผนเพิ่มเติมในกลุ่มก็สามารถทักเข้ามาสอบถามตรงนี้ได้นะครับเป็นกลุ่มไว้อัปเดตแผนคริปโตทองคำนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติม กับทางแอดมินดู นะครับประมาณนี้ อ่ะ ethethereum อันนี้คือกรอบเมื่อวานถึงบอกว่าถ้าไม่ผ่านตรงนี้มันมีโอกาสที่จะอาจจะลงต่ออ่ะเราตีกรอบไปแล้วมันก็ขึ้นมา แล้วก็ทิ้งลงมาค่อนข้างแรงก็คิดว่าตรงนี้ อาจจะเป็นโครงสร้างที่มองว่าอาจจะลุ้นเซเว่นที่สี่แต่ว่าปรากฏว่ามันไม่ใช่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลบออกก่อนนะ ถ้าดูจาก time frame month นะครับ Time Frame Month ชุดนี้ เดี๋ยวผมออกก่อนนะ กรอบนี้ก็คือเราตาม อ่าขานี้อยู่นะซึ่งตรงเนี้ยผมบอกว่ามันมันชุดมันค่อนข้างใหญ่นะถ้าเทียบกับก้อนเนี้ย อ่าใหญ่ในเรื่องของระยะทางนะระยะเวลาเนี่ยอาจจะยังน้อยกว่าเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าอาจจะเป็นคนละชุดขึ้นกันซึ่งยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็น คนละชุดกันแบบไหนนะครับซึ่ง อ่าสิ่งที่บอกเราได้คือตอนนี้มันเป็นโครงสร้างอาจจะ sideway หรืออาจจะเป็นเทรนนะแต่น้ำหนักเนี่ย sideway มากกว่า นะซึ่งตรงเนี้ยมันลงมาแล้วหนึ่งขาก็คือชุดนี้อาจจะเป็นขา A ก็ได้ นะอาจจะเป็นขา A ก็ได้แล้วอาจจะมีการ rebound B นะครับคำถามก็คืออ่า B นี่จบหรือยังนะครับถ้าเกิดตรงนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามาเร็วใน time frame month หรือ week ปิดขึ้นไปได้ B ก็มีลุ้นที่จะขึ้นต่อไปหา target zone ด้านบนแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับก็มีโอกาสที่ขา B อาจจะจบแล้วเข้าสู่เคสของขา C นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นการแยกของอะไรครับของชุดนี้นับดีกรีหลักก็คืออะไรอาจจะเป็นคลื่นหนึ่งหรือ A นะครับแล้วก็ย่อเป็นคลื่นสองหรือ B ตรงนี้ นะครับหรือ จริงๆแล้วทั้งหมดในโครงสร้างในภาพใหญ่ตรงนี้เป็นคลื่น A ใหญ่นะครับเป็นโครงสร้าง C ใช่ไหมแล้วตรงนี้เป็น B ใหญ่ นะครับเป็น B ใหญ่ ซึ่งตรงนี้จะเป็นโครงสร้างของการปรับของกรอบ เวฟสองในภาพใหญ่ถ้าตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งใหญ่จริงๆนะและตรงนี้เป็นคลื่นสองใหญ่ อ่ะภาพคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะพอดีวันนี้เวลาน้อย ในส่วนของชุดเนี้ย สิ่งที่เราสนใจก็คือเทรนชุดนี้เดิมเรามองว่ามันจะมี โครงสร้างของ segment ที่สี่ เพื่อขึ้น segment ที่ห้าเราก็เลย drop ไปดูชุดนี้ ชุดที่หนึ่งนะครับ ลงมาเป็นชุดที่สอง นะครับขึ้นมาเป็นชุดที่สามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame week ครับ พอเรา drop ไปดู time frame week เนี่ย อ่าตอนนี้ที่เรามองว่าตรงนี้เป็นชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามเนี่ย หรือก้อนนี้เป็นชุดที่หนึ่งชุดที่สองเนี่ยตอนนี้ชุดที่สี่เนี่ย ราคามีแรงขายมาค่อนข้างแรงนะเดิมเราอาจจะมองว่าสามยังไม่จบ นะครับก็คือเราตามน่าจะตามเป็นชุดนี้ แต่ปรากฏว่าราคามันมีแรงขายลงมาแล้ว ค่อนข้างชัดเจนว่า อ่าชุดนี้น่าจะเข้าสู่ segment ที่สี่ ซึ่ง segment ที่สี่เนี่ยตอนนี้เริ่มมีการแยก segment แล้วซึ่ง อาจจะเป็นซิกแซกนะถ้าตรงนี้เป็นเป็น flat หรือ triangle อันนี้ยังไม่ชัวร์นะก็คือถ้าตรงนี้เป็น impulse นะครับอันนี้ยังไม่ยังไม่ชัวร์นะว่าตรงเนี้ย ชุดที่ย่อลงมานะครับ อ่าขาขา A ที่ขึ้นไปขา B เนี่ยถ้าเป็นขา B เนี่ยควรจบตรงนี้นะแล้วเตรียมลงขา C นะถ้าดูจากโครงสร้างด้านใน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้ไม่ใช่ขา B เป็นการขึ้นของ อ่าขาขึ้นของฝั่งเทรนอะไรสักอย่างหนึ่งในภาพใหญ่ ตัวนี้จะเป็นขึ้นหนึ่งย่อขึ้นสองแล้วไปขึ้นสามลงขึ้นสี่ลงขึ้นห้าได้ นะครับเราตามเป็นท่อนๆแบบนี้ก่อนก็ได้ครับอยู่ที่ว่าจะเลือกเลือกตามแบบไหนแต่นั้นภาพใหญ่เดี๋ยวเรารอเฉลยพร้อมกันก็ได้ แต่เนี้ยผมแกะแค่เอาแค่ท่อนนี้มามามาแกะก็คือเรามองว่าชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่นะอาจจะเป็น x ก็ได้ ในชุดที่สี่เนี่ยก็มีการแยก segment อีกเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามนะครับซึ่งอาจจะเป็นซิกแซกนะ ดูแลราคา rebound มาไม่น่าเกิน หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่เกินนะแต่พิงไส้เพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสเป็นซิกแซก ถ้าเป็นซิกแซกเนี่ยเราก็จะวัดจากชุดนี้ลงมา segment ที่สี่หรือ X ลงมาเนี่ย target ในการลงของเขาเนี่ย ตอนนี้จะอยู่ในโซนที่ไส้มันมาแตะแล้วแหละแต่มันมีโอกาสลงมาถึงนี่เลยครับ สองเก้าสี่เก้าอันนี้ลงมาแตะเรียบร้อยแล้วแล้วก็สองเจ็ดสามสี่ นะเป็น target ในการลงทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไปดูโครงสร้างด้านในอยู่นะเพราะ wick เนี่ยปิดแบบนี้ได้ ก็ต้องมาลุ้นต่ออีกนะเพราะว่าต้องลุ้นสัปดาห์ถัดไปเพราะว่าอันเนี้ยยังเป็นโครงสร้างด้านในของชุดขาลงที่ยังไม่จบได้อยู่ นะครับเราก็ย่อยลงมาอีกตัวนี้เป็น segment ที่หนึ่ง ของขาลงนะผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะ segment ที่สอง กำลังลง segment ที่สาม นะครับในภาพของ week ซึ่งตอนเนี้ยอย่าลืมว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเรามองเป็นฝั่งเทรนชุดเดียวกันนะตรงเนี้ยยังไม่รู้ว่าคืออะไรยังลุ้นสี่ขึ้นขาห้าได้อยู่เพราะนั้นไม่ควรขายเยอะมากกว่านี้หนึ่ง สองอย่าลืมนะภาพใหญ่ต้องต้องจำภาพใหญ่ไว้ด้วยนะพอเรามาแกะภาพย่อยเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยมันลุ้นขึ้น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ลุ้นขึ้น segment ที่ห้าภาพใหญ่เนี่ย ผมเขียนไว้ก่อนใหญ่นะภาพใหญ่ ภาพใหญ่ในลุ้นคือลุ้น x หรือ สี่ เพื่อขึ้นห้าหรือ A ถูกไหม แต่ภาพย่อยลงมาเนี่ยมันเป็นการลงของขา C แต่ถ้าขาเยอะมันจะทำให้ภาพใหญ่เสียทรง ซึ่งทำลายเงื่อนไขของ C กับ C กับ X ได้ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็น เพราะนั้นราคามีโอกาสลงลงมา แต่ว่ายังมีโอกาสขึ้นในภาพเพราะนั้นแปลว่ายังมีโอกาสที่อาจจะ rebound หรือขึ้นต่อได้ นะครับทีนี้เราก็เลยมาตามตอนนี้ตอนนี้เรามองว่าตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่หนึ่งหรือ A นะครับ rebound segment ที่สองหรือ B ลอง segment ที่สามหรือ C ถูกไหม ไอ้ segment ที่สามหรือ C เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame day ครับ พอเรา drop มาดู time frame day นะโครงสร้างด้านในของชุดเนี้ย ราคาเนี่ย ก็เริ่มมีการแบ่งท่อนนะ อ่าชุดเนี้ยผมมองว่า น่าจะยังโครงสร้างชุดนี้น่าจะยังไม่จบนะตรงนี้อาจจะเป็นน้อยนะอาจจะมีแรงซื้อมาแต่ว่าอาจจะมี ถ้ายังไม่มีแรงซื้อมากพอก็อาจจะยังกลับตัวเป็นขาขึ้นไม่ได้แต่ยกเว้นว่า ขึ้นมาแบบสักยืนสักตรงเนี้ยไม่แน่นะเพราะว่ามันมันมันจะดูใหญ่นะมันมีโอกาสที่อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนได้เพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัว อาจจะจบตรงนี้ไปแล้วก็ได้เพราะว่าไส้มันมาถึงแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยมันมันยังจบไม่ไม่สวยเท่าไหร่แต่ถ้า day ปิดได้เนี่ยก็มีโอกาสนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยังมองว่าเป็นเป็นโครงสร้างของภาพขาลงอยู่ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นน้อยนะก็คืออาจจะเป็น segment ที่หนึ่งอ่ะแยกเป็นแบบนี้ตรงนี้คือขา A ขา B นะครับอ่ะเขียนไว้ก่อนสองหรือ B หนึ่งหรือ A กำลังลงสามหรือ C ที่จะเป็นคลื่นย่อยของ C หรือ X ถูกไหมแล้วเราซูมเข้ามาดูต่อตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับหนึ่งสีฟ้า นะครับอาจจะเป็นขา A B แล้วก็ลุ้น C สีฟ้าเพื่อจบคลื่นสองแล้วค่อยลงสาม สี่ ห้า ใหม่รอบหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราตามชุดที่ rebound ชุดนี้ว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ ตามชุดที่ rebound ชุดนี้ ดับไปดู time frame สี่ชั่วโมงครับ พอเรามาดูสี่ชั่วโมงนะครับชุดเนี้ย ก็มีการแยก segment นะก็ ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับ อ่า ถ้ามองเป็นชุดเดียวกันตรงนี้น่าจะเป็นขา B นะครับ อ่า A น้อย A น้อย B น้อย C น้อย เนี่ยในส่วนของขา A เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงในส่วนของขา A A อาจจะเป็นชุดนี้ A เหมือนเป็น triangle แล้วก็ B ขอดู time frame day นะครับ อ่าตอนเนี้ย อ่าราคาเนี่ยถ้าเราแยกเป็นสองประเด็นก็คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามตอนเนี้ย segment ที่สามเนี่ยใช้คำว่ามีโอกาสจบนะ ตอนเนี้ยเข้าสู่ segment ที่สี่แล้วเพราะแรงซื้อค่อนข้างเยอะนะครับแรงซื้อค่อนข้างเยอะ มองได้สองเคสก็คือเข้าสู่ cycle ใหม่กับเป็นการดีดเพื่อลงต่อของ segment ที่เป็น poly นะครับก็ตรงนี้จะเป็นอะไรครับก็คือหนึ่งหรือ A แทน นะครับตรงนี้ก็คือ ผมเขียนนี้หนึ่งหรือ A นะครับตรงนี้ rebound สองหรือ B เพื่อลงสามหรือ C กรณีที่เกิดว่าชุดเนี้ย ยังจบแล้วเนี่ย ไอ้ขาสามหรือ C มีโอกาสจบนะเพราะว่าตรงเนี้ยแรงซื้อค่อนข้างเยอะ พอแรงซื้อค่อนข้างเยอะผมก็เลยมองว่าตรงนี้อาจจะถ้าเป็นจะลงต่อนะเอามุมมองที่จะลงต่อก่อนก็คือตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นย่อย ก็คืออาจจะเป็น A ย่อย ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็น B ตรงนี้ นะครับ A ย่อย แล้วก็ตรงนี้เป็น B ย่อย ซึ่ง A อาจจะจบตรงนี้ แล้วกำลังลุ้นขึ้นขา C ซึ่งตอนนี้ขา C ยังอ่าเหมือนจะเป็นแยกเป็นหนึ่ง segment สอง segment segment ที่สามหรือเปล่าหรืออาจจะมี segment ที่สี่เป็นลุ้นขึ้น segment ที่ห้าถ้า C จบก็มีโอกาสที่อาจจะลงมาเป็น อ่าขาสามหรือ C ต่อนะแปลว่า อ่าสองหรือ B สีฟ้าตรงเนี้ย อ่าสีชมพูตรงเนี้ยที่เรามองว่าจบตรงเนี้ย เดิมมองว่าจบตรงนี้ใช่ไหมยังไม่จบอันนี้คือภาพที่จะลงต่อมันแค่แยกเป็นโครงสร้างด้านในสีฟ้าก่อนเพื่อขึ้นไปจบตรงนี้แล้วค่อยลงต่ออันนี้ไอเดียที่หนึ่งนะครับที่ จะลงต่อส่วนถ้าเป็นขาขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าชุดนี้มันจบสามหรือ C สีฟ้าเลยตรงนี้ทะลุตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยใช้คำว่าถ้าทะลุขึ้นไปเนี่ยมันจะไปวัดก้ำกึ่งระหว่างสองกับ B กับเคสขาขึ้นกรณีที่เกิดเป็นการขึ้นของขาห้า ตอนนั้นต้องวัดไปวัดกันอีกทีนึงเพราะถ้าขึ้นตรงนี้ไม่ได้เนี่ย แรงซื้อจะค่อนข้างเยอะเราค่อยว่ากันอีกทีนึง นะค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนี้เราเห็นว่าตรงนี้มีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment นะครับตรงนี้เป็น segment ที่สี่ อาจจะลุ้นลง segment ที่ห้าหรือ จะเป็น poly อย่างที่ผมบอกมองได้สองเคสตราบใดที่ยังไม่ได้เบรกตรงนี้นะมีโอกาสที่อาจจะลงต่อได้ ลุ้นลง segment ที่ห้าถ้าลงเป็นแค่ segment ที่ห้าก็อาจจะดีดขึ้นไปเลยแต่ถ้าเป็น poly ตรงนี้จะลงแรงกว่า แค่นั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นผมยังมองว่ามีโอกาสที่อาจจะลงต่อถ้ายังไม่ได้เบรกตรงนี้แต่ย้ำว่าต้องดูดีๆเพราะว่าแรงซื้อมาค่อนข้างแรงนะอย่าเพิ่งไปสวนนะครับรอโมเมนตัมอ่อนแรงกว่านี้หน่อย เพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่ามันจบเลยเนี่ยตรงนี้จะเป็นแค่ขา A นะครับแล้วก็เข้าสู่ขา B แรงๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับหรืออาจจะเป็นการขึ้นของคลื่นห้า การขึ้นของคลื่นห้าก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหนึ่งชั่วโมงหน่อยหนึ่งชั่วโมงตอนเนี้ยโครงสร้างของชุดเนี้ยมองว่าอ่ามันเป็นเทรนอยู่นะก็คือเนี่ยถ้าตรงนี้เป็นน้อยใช่ไหมตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น segment ที่หนึ่ง segment ที่สองเนี่ยกำลังไป segment ที่สามอยู่ ถ้าเราวัดคร่าวๆตรงนี้ขึ้นแบบ ด้วยความเร็วนะ ตรงนี้ยังมองยากนะเพราะไซส์มันค่อนข้างเล็ก ก็อาจจะมาถึงตรงโซนใกล้ๆ high เนี่ยนะครับประมาณโซนเนี้ยมีโอกาสนะครับขึ้นมาทดสอบ แล้วอาจจะเป็นโซนย่อ นะครับโซนย่อหรือพักตัวเพราะฉะนั้นชุดนี้ ชุดนี้ก็คือแนวต้านผมก็เลยมองว่าอ่ะแนวต้านเบื้องต้นเนี่ยถ้าไม่ผ่านตรงนี้ ก็ลุ้นที่จะย่อหรือพักตัวก่อนก็คือตรงนี้ นะตอนนี้มันทะลุมาแล้วสาม สองสองสองแล้วก็แนวเนี้ยแนวที่เป็นแนวที่จุดที่มองว่าอาจจะมีการย่อแต่ตรงเนี้ยให้ระวังระวังนิดนึงมันมีโอกาสที่จะย่อแล้วไปต่อได้ นะครับย่อแล้วไปต่อได้สามหกสามหกหกเนี่ยแล้วก็แนวต้านถัดมานะจะอยู่ที่สามห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็สามห้าเก้าแปดนะครับโซนแนวรับจะอยู่ที่ อ่าสาม ศูนย์เจ็ดสาม สามหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็แนวรับถัดมาก็จะอยู่ที่สองแปด เก้า สองแปดแปดเก้า สองเก้าเจ็ดห้า นะครับอ่านี่จะเป็นจุดแนวรับเพราะฉะนั้นถ้าจะเกิดว่ายังเป็นโครงสร้างของชุดเดียวกันเนี่ยแนวรับโซนสีเขียวควรรับอยู่ นะครับที่จะลุ้นที่จะไปต่อ แต่ถ้าไม่อยู่มีโอกาสที่จะเข้าสู่อะไรครับ อ่า segment ของขาลงของ segment ที่สามหรือขา C เนี่ยอาจจะมาถึงตรงนี้เราอาจจะระวัง การลงต่อ อ่ะประมาณนี้ครับแผนของตัว ethereum ก็หวังว่ามุมมองจะพอเป็น ไอเดียในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้อยู่ไม่มากก็น้อย ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำลังในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ